เมื่อ Master Card ประกาศนะครับในการ co หรือเป็น partner กับ CoinJar เนี่ย จะทำให้ SHIBA INU เนี่ย สามารถเข้าถึงผู้ถือเนี่ยถึง 500,000 รายกับอีก 2 ประเทศ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับ เรามีข่าวดีข่าวเด็ดเกี่ยวกับ SHIBA INU อีกแล้ว เนื่องจากว่า Master Card ได้ทำการ partner กับ CoinJar CoinJar นะครับเป็น partner ทางด้านของ Cryptocurrency ส่วน Master Card เป็น partner กับทางด้านของเงิน fiat การออกบัตรเครดิต ออกบัตรเดบิต การกู้ยืมเงินหรือธุรกรรมทางการเงินระดับโลกคือ Master Card และ CoinJar นะครับเป็นเหมือนกับ partner ย่อยๆทำเฉพาะด้านของ Cryptocurrency ก็ได้ทำการ partner กับ Master Card และสิ่งนี้จะเกิดอะไรกับ SHIBA INU SHIBA INU นะครับ เมื่อมีการแถลงการแล้วนะครับว่า Master Card กับ CoinJar จะมีการ list เหรียญ SHIBA INU เข้ามานะครับในเรื่องของการเงินการซื้อขาย อะไรก็ตามนะครับที่ออกมาเป็นบัตรเนี่ยหรือการชำระเงินผ่านรูปแบบของคริปโตเคอเรนซียอมรับนะครับสามารถที่จะเอาสิ่งนี้ไปใช้ในการซื้อของต่างๆได้ เยี่ยมมากเลย และการซื้อของเนี้ยนะครับก็จะทำให้คนอีกมากมายเนี่ย ในนี้ระบุนะครับว่าอย่างน้อยมีธุรกรรมไอ้ลูกค้าเนี่ยกว่า 500,000 รายด้วยกัน จะเข้าถึง SHIBA INU ซึ่ง CoinJar นะครับก็ก่อตั้งเมื่อปี 2556 นะครับ แล้วก็มีการรับรองเนี่ยหลายเหรียญชิบะนะครับด้วย Ethereum XRP XRP นี่อยู่แล้วเพราะเคยมีข่าวกับ Master Card กับ Visa เหมือนกันนะครับที่ในอังกฤษ ตอนนี้อังกฤษนะครับยอมรับคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับธนาคารต่างๆเมื่อก่อนเนี่ยแบน Binance นะแต่ยอมรับคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็ได้ข่าวเรื่องของ XRP แล้วนะครับจะตั้งเสาหลักในประเทศอังกฤษเลยนะครับที่จะเป็นเขาเรียกว่าสำนักงานใหญ่ในเสาหลักของยุโรปดังนั้นตอนนี้อังกฤษนะครับเป็นเสาหลักของยุโรปในด้านของคริปโตเคอเรนซีอังกฤษฝรั่งเศสแต่อังกฤษเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงตามข่าวเนี่ยน่าจะได้ยินบ่อยที่สุด เอาละนะครับ SHIBA INU ตอนนี้ เข้าถึง 500,000 คนอย่างน้อย และคอจากับ Master Card นะครับจะจับมือร่วมกัน และจะมีการ เอาออกมาใช้เนี่ยหรือเข้าถึงลูกค้าอย่างน้อย 2 ประเทศด้วยกัน คืออังกฤษและออสเตรเลีย นะครับ ซึ่งคอยจาก็ทำในโซนของเครือข่ายของตัวเอง ซึ่งต่างกับเฟกซ่านะครับทำในด้านของ ในโซนของอเมริกานะครับเป็นของเจมินิ นะแต่ละประเทศก็จะมีโซนของตัวเองเหมือนกัน ฉะนั้นเป็นยังไงครับชิบะ เติบโตมากขึ้น คนถือมากขึ้น การยอมรับมากยิ่งขึ้น ในอนาคต long term ราคานะครับ ในระยะยาวมันมาแน่ วาฬซื้อ นะครับ และก็ทำให้ราคาเกิดการ spike นะครับ ในช่วงซอมบี้ ตลาดเป็นซอมบี้ ตลาดคริปโตเนี่ย sideway นะครับ คือ ถึงแม้กระดานเขียวเนี่ย แต่ว่าการพุ่งเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่ชิบะบางจังหวะก็เป็นสีแดง แต่ชิบะมีการปรับขึ้นนะครับถึง 45% เกิดการ spike นะครับ เนื่องจากวาฬเนี่ย เข้ามา ควบรวมเหรียญต่างๆ กินอุปทานแล้วนะครับ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ประมาณนั้นนะครับข้อมูลอะไรผิดไปขอประทานอภัยอาจจะเป็นตัวเลขนะครับ แต่เราก็ระบุไว้ประมาณนี้แหละนะครับว่าชิบะมาแน่อนาคตไกล และไม่มีอะไรหยุดยั้งหมาตัวนี้ได้ และหมาตัวนี้จะเป็นมากกว่าเหรียญมีมธรรมดา และในอนาคตจะเป็นเหรียญ Altcoin เหรียญ DeFi เหรียญอะไรก็ตามนะครับที่ สุดยอด และสำหรับวันนี้นะครับ เราฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ แล้วก็ท่านก็สามารถเข้ามาทักได้เลย เพราะในไลน์กลุ่มเนี่ยมันจะช่วยท่านในการลงทุนนะครับ เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมัน จะช่วยนะครับในเพิ่มพอร์ตการลงทุนของคุณ เรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้ นะครับ ลิงก์กับ QR code นะ โอเคนะครับ SHIBA INU นะ เราก็หวังว่า SHIBA INU เนี่ย จะ go to the moon แน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเรามีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Penguin Stock นะครับ เป็นเหรียญนะครับ แต่เป็นเหรียญเนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะในแพลตฟอร์มนะครับ ในการแลกเปลี่ยนจดทะเบียนใน Binace นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้คล้ายๆกับ TikTok เลยชื่อ Penguin นะครับ แล้วท่านไปเก็บชั่วโมงดูวิดีโอสามารถสร้างรายได้ได้ แล้วมันจะให้เหรียญเป็น Penguin Stock มานะครับสำหรับวันนี้เราหวังว่า ชิบะนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี